โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาเล่นเซฟิสครับผม หอกสายฟ้านะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างครับ เป้าหมายของเราคือการโดดล้วงตัวบางนะครับ ซึ่งมีตัวบางที่เราล้วงอยู่สองตัวคือยอน นาตาย่า แล้วก็เปต้าผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะไม่สดนะครับ พูดอย่างนี้ทุกครั้งก็สดทุกครั้งครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นโหมดปกตินะครับ ไม่ได้เล่นโหมดเป็นโหมดไอจัดอันดับ เพราะว่าอะไรที่เราฝึกเราฝึกในโหมดปกติครับ อันนี้ที่เราตั้งใจเล่นจริงจะเล่นในโหมดจัดอันดับนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปจัดอันดับแล้วเอาตัวไปฝึกเนี่ยเพื่อนจะซวยนะครับ สงสารเพื่อนเล่นตัวถนัดดีกว่าครับในโหมดจัดอันดับ ส่วนโหมดไม่จัดอันดับอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็น ปกติก็ฝึกได้ครับ ตัวไหนก็ฝึกได้ไม่มีใครว่าอะไร มีแหละจริงๆแต่ก็ไม่ หยวนหยวนน่ะ ว่าแต่ใครป่า ไม่มีอีกแล้วครับ น้ำตาจะไหล ฝั่งนู้นมีป่าไหมอะ นั่นก็ไม่มีป่าผมนี่สู้แบบไร้ป่าทั้งคู่นะฮะ เอาแล้วไง เอางั้นเลยเหรอ รอแทงนะรอแทงนะ บนบนหนึ่งกลางสองล่างไม่เห็นมา บึ๊บเรียบร้อยเคลียร์ไป ถ้าย้อนมางี้เราน่าจะเคลียร์ที่ทัน ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วคนนี้น่ะ อย่าเพิ่งเห็นนะเว้ยอย่าเพิ่งเห็นนะเว้ย สวยยอนขอบคุณที่ช่วยครับผมได้เงินมาใช้ละ โอมามา โอ้โหยิงแรกอย่างนั้นจะเข้าไปช่วยไงวะเนี่ย เกาะแน่นอนครับเพราะว่าเป็นกายภาพหมด ยอนยอนยิงยอนนะแลกกันไป เอาฮิวไป เวทเป็นอันนี้เพนเดนอันหนึ่ง เอามารีมานาหน่อย เอ้าเวทเลยไม่ใช่ฟาร์มป่าจะเก็บทำไมเนี่ย แย่งครับ ไม่แย่งก็ได้วะ ยิงไกลมันได้มันได้เปรียบกว่าเวลามี มีบัฟอะ เคลียร์ไปฮะ เก็บมานาไว้รอโดดนะครับ บูทมา โอมาไม่กล้าเข้านะครับยังดีอยู่อ่ะ เข้าเฉย กดฮิวไป เวลสี่ครับโดดหายอน ไหวไหมเนี่ยโอมาก็อยู่ นิดนึงก็เอาพลังโจมตีเนี่ย มาอ้อมมาแล้วครับ อ้อมไปตรงนั้นน่าจะอีกนานกว่าจะเดินถึง สวยดันไปดันไป ถอยเวลถอยเวล พุ่งฉีกฉากมา ต้องอีกอันแล้วมั้งเนี่ย ได้ไปสวย หาจังหวะพุ่งไม่ได้เลยวะ ไม่ได้มังกรเฉยแล้วครับขอบคุณครับ ล่างน่าจะปล่อยได้อยู่ หาจุดแกงแล้วครับอ้าว ไหนอะ โอเค support เพื่อนได้ถือว่าดี เอาไปย้อนเอาย้อนให้เราอ่ะดีมากขอบคุณครับย้อน buff แดงน่าจะเกิดแล้วนะไม่มีคนเอาจำได้อยู่ สามสองหนึ่ง เก็บไป กูดาวมา ถ้าโอมาลึกเราจะโดดเข้าไป เคลียร์ไปครับบอมยังไม่แตก เลนกลางครับเลนกลาง ไม่ได้ครับเสียดายมาก นิดเดียว damage ขาดไปหน่อยนึง แต่ก็ยังไม่ตายรอดมาได้ ไปไหนล่ะ อุ้ยเวฟมาน่ากลัวมาก เคลียร์คลิปไป กลับก่อนแล้วกัน play safe safe ไปก่อน play safe safe ไปก่อนครับตอนนี้ของเรามีอะไรบ้างต้องขึ้นลองกินุสแหละ เพื่อเจาะเกาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบครับลองกินุสและเพื่อนเราโดนแล้วครับ ไหวไหมนั่นน่ะ โดดไปอยู่นะ อ้าว ทำไมยอนคิวโอมาวะ ลองกินุสมาแล้ว รถมาด้วยอย่างนี้ป้อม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  <coughs> สามพันเก้า สามพันแปด สามพันเจ็ด สามพันห้า สองพันสอง พันหก พันสอง เก้าร้อยเจ็ดสิบ ได้ป้อมแล้ว ไม่มีใครขวางเก็บต่อ พุ่งเขียบเคลียร์คลิปดีนะท่านี้ บูทวิ่งมา ย้อนไม่ได้วะ สะบัดนิ้ว อีกทีขอ red buff หน่อย blue buff ก็ได้เออนั่นแหละ ไหน ตรงนี้มันมีศัตรูออกมาไหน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  เคลียร์ให้หมดเคลียร์หมดป้อมต้องเป็นของเรา เพื่อนตายไปสอง แต่เราต้องไล่ป้อมนะ ป้อมยิงว่ะ ไม่ได้ป้อมด้วย ย้อนเฝ้าไว้อยู่ ป้อมเหลือขีดเดียว เก็บฮิวไป ย้อนอยู่ไหนเนี่ย ย้อนฝั่งนู้นอยู่ไหน อยู่ตรงหน้าป้อม ถอยมาก่อน โอ้โหโดนอีก หนึ่งวิอันตีมีแล้ว อ้าว จอเร็วนิดนึงครับมันสะกิดโดน ยอนเราตายไปแล้วครับ วิ่งไปวิ่งมามั่วซั่วครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสองคนครับสายเวทด้วยไม่เอาดีกว่า เยอะเกิน มีคนกำลังเสริมไหมไม่มีด้วย เว้นต้องเวฟมาแน่ๆเลย สามคนครับถอยดีกว่า ยังไงดีกว่าตายนะครับ play safe ไปก่อน เพิ่มโจมตีนิดนึงไหม เลนกลางเลนกลาง ฉากมาก่อน อันติโมซั่วแล้วไม่โดนใครเลย อยู่ไหนเนี่ย ทาร่าเข้าดิ เก็บไปหนึ่ง ฉากออกไป รอดสวย บล็อกเคนสเปียร์มาแล้ว damage มา ตายไปสี่ เซฟิสพอไปได้พอไปได้ สวยครับ เก็บไปครับอวิสโซดากอนแจกตังค์ให้เพื่อนไป นาฬิยาเห็นแล้วหรือเปล่าเอ่ย เห็นแล้วล่ะ ถอยดีกว่า หนึ่งศูนย์หนึ่งครับเรายังไม่ตายเลย หลบไปเนียนๆหลบไปเนียนๆ โอ้ยเพื่อนตายอีกแล้วเก้าต่อเก้าครับผมแต่เรายังไม่ตายนะ กลางต้องมีเรื่องแล้วครับวิ่งแล้วสุดๆสุดชีวิตครับผม โอ้ยโอ้ย สี่คนครับรักเพื่อนมากตายคาแทนเพื่อนเลยครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม ไม่คุ้มนะครับช็อตเมื่อกี้ไปไม่ได้อะไรด้วย ขายทิ้งอันหนึ่งฮะไม่ได้ใช้ละ ทางโจมตีมา ล้วงหลังไม่ค่อยได้ครับผมตอนนี้ มันต้องล้วงแล้วก็ป่าสะบัดนิ้วต้องไวนะเล่นเซฟิสเนี่ย น่าจะไปดันเลนบนก่อนครับแล้วค่อยดันเลนกลางต่อ อุ้ยยอละโหนะ ultimate ละ ทันไหมเอ่ย อย่าเพิ่งเคลียร์ขอขอเวลด้วย ไม่ใช่ทาร่าแล้วนี่หว่า หลอกกันนี่หว่าอ้าว เพื่อนตายหมดเลย ถอยรอดไม่ได้ครับ
Paranoid. You claim this love that you never started.
มันก็ตายแล้วเหรอทำไมไม่เห็นอุ๊ย
Destroyed. A broken heart that was already shattered.
มังกรรีเลือดครับ
Holding on to what we have, you take us to the edge and back. Holding on to what we have, you take us to the edge and back.
เรียบร้อยแจกตังค์ให้เพื่อนเรียบร้อยแล้ว ได้มังกรมา เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเออได้ไปแล้วหนึ่งตัว หมดทีมหมดทีม ดันไปดันไปดันไป
Paranoid. You claim this love that you never started.
จบ ไหมจบไหม
You once destroyed a broken heart that was already shattered.
อุ้ยไม่จบว่ะ
Holding on
จบดิจบดิจบดิเออนั่นแหละจบเลยจบเลย
take us to the edge and back.
โอเคผมนี่ก็ประมาณนี้ครับการเล่นเซฟิสของปารักนะครับเน้นโดดเน้นสายฟ้าไปเรื่อยๆแต่ว่าช็อตเกมนี้ถือว่าพลาดไปนิดนึงตอนที่โดดไปตายช่วงกลางเกมนะครับถือเป็นเกมที่เรียกว่าไม่ตึงมากแล้วก็ยอนค่อนข้างเล่นดีครับทำ damage ได้เรื่อยๆแล้วก็เลยโดดได้เนียนๆหน่อยก็ประมาณนี้ครับการเล่นเซฟิสในวันหยุดเฉยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าปารักขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูของไอเทมกันก่อนก่อนจากเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนึงนะ ไอเทมนี่เน้นเป็นเจาะเกราะเป็นหลักครับกับลด cooldown ก็จะเป็น ลองกินุส Broken Spear Omni Arm ครับผมเพื่อความรุนแรงครับเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยถ้าถูกใจ